สวัสดีครับ ผมชนาธิปทุมวันจากบริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมครับ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าจากทางแบรนด์ Dwyer ครับ ในกลุ่ม differential pressure ที่ใช้งานในระบบ BAS BMS และระบบ HVAC ครับ ซึ่งรุ่นที่นำมาวันนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น topselling ของทางบริษัทครับ โดยผมจะแบ่งการทำงานของเซนเซอร์เป็น 3 ประเภทครับ คือ 1 indicator only คือการนำตัวอุปกรณ์ไปดูค่าอย่างเดียว และแสดงค่าอย่างเดียวครับ 2 คือการวัดแบบ point measurement คือการวัดเฉพาะจุดที่เรากำหนดไว้ครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นการวัดแบบต่อเนื่อง หรือที่เราเรียกว่า transmitter ที่มี analog output ไม่ว่าจะเป็น0ถึง10 โวลต์ 4ถึง20 มิลลิแอมป์หรืออาจจะเป็นเรื่อง communication ในส่วนของ BACnet และ Modbus ครับ ในส่วนแรกนะครับที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือในส่วน indicator only indicator only คืออุปกรณ์ที่เรานำไปวัดเพื่อแสดงค่าอย่างเดียว ไม่มีสัญญาณ output ออกไปใช้งานใดๆครับ ซึ่งในที่นี้ผมเอามา 3 รุ่นหลักๆ ที่ทางไฟฟ้าอุตสาหกรรมทำสต็อกและเป็นรุ่นขายดีครับ คือ 1 รุ่น Mark II อยู่ในลักษณะ manometer ครับ ซึ่ง differential pressure ในลักษณะนี้จะเหมาะสำหรับงานฟิลเตอร์สำหรับ AHU ครับ เนื่องจากการติดตั้งที่ทำได้ง่าย 2 คือราคาย่อมเยาครับ 3 คือในเรื่องการ maintenance สามารถตรวจเช็คได้ง่ายครับ ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ครับ จะอยู่ในรูปแบบเกจซึ่งทาง Dwyer จะถูกเรียกว่า2-5,000 และรุ่น 2,000 ซีรีส์ครับ 2 ตัวนี้สเปคใกล้เคียงกัน การใช้งานใกล้เคียงกันครับ แตกต่างกันที่ลักษณะการติดตั้ง และขนาดการติดตั้งเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าหน้างานต้องการให้มันดูง่ายๆเนี่ยผมแนะนำเป็นรุ่น 2,000 แต่ถ้าพื้นที่การติดตั้งมีจำกัดแนะนำเป็นรุ่น 2-5,000 ครับ ซึ่ง range เรามีสต็อก cover เกือบทุก range ครับผม ในส่วนที่ 2 ครับ จะเป็นการวัดแบบ point measurement คือการวัดเฉพาะจุด ผมแนะนำเป็นรุ่น ADPS ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว ADPS เนี่ยการใช้งานได้ง่ายเป็น friendly user ครับ สามารถปรับ set point จากตัวหน้าปัดได้เลย มี contact ภายในตัวเป็น SPDT หรือ single pole double throw ครับ มีทั้ง NO และ NC ให้เลือกใช้ครับ ในส่วนที่ 3 นะครับ ที่เราเรียกว่าการวัดแบบต่อเนื่อง หรือที่ถูกเรียกว่า transmitter ครับ ซึ่งรุ่นที่ผมเอามาในที่นี้จะเป็นรุ่น MSX Series ครับ มี 2 ตัวเลือกด้วยกันคือรุ่นแบบมีหน้าจอและไม่มีหน้าจอครับ ถามว่า MSX ตอบโจทย์ทางลูกค้ายังไง ตัว MSX นะครับในการเลือกรุ่น 1 ครั้งเนี่ยมี range ให้ใช้ประมาณ 8-10 range unit ให้ทางหน้างานเลือกเปลี่ยนได้อยู่ที่ 2 unit ถึง 3 unit ครับไม่ว่าจะเป็นหน่วย PA หน่วยนิ้วน้ำหรือเป็นหน่วยมิลน้ำครับซึ่งปัจจุบันตัว MSX เนี่ยมี communication เข้ามาและไม่ว่าจะเป็น BACnet หรือ Modbus ครับผม Analog Output ที่สามารถใช้งานได้มีตั้งแต่ 4 20 0 ถึง 5 โวลต์และ0ถึง 10 โวลต์ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางบริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมได้เลยครับ ทางทีมเรามีผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาและแนะนำการติดตั้งครับ สามารถ contact ได้จากตรงนี้เลยครับ